เธอต้องวิ่ง แค่เนี้ย ว้าย ยังใช้ได้อยู่ปะวะเออยังใช้ได้อยู่
อันนี้คือต้องหนีดิ เอาเอาไอ้เหี้ย เอาเอาไอ้สัตว์ทางออกอยู่ไหนอะ <laughs> เอาเอา <laughs>
เธอไม่คิดหรอว่าจริงๆแล้วน้องคือคนนี้แล้วก็โดนจับยัดใส่ตุ๊กตา
คิดถึงหน้าเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอะไรเนี่ย Happy and อ๋อ Happy and fun Why was it done ทำไมถึงจบ มันทั้งสนุกและมีความสุขทำไมถึงจบลงเหรอ แล้วเด็กคนนี้คือใครอะ เธอต้องวิ่ง แค่เนี้ย ว้าย
ต้องเดียวได้ผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ยังใช้ได้อยู่ปะวะเออยังใช้ได้อยู่ ถามจริงเหรอจานสแกกูทุกทีเลยเหรอ
No, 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 no.
คือมันมีคนยืนจ้องอยู่ข้างหน้าเว้ยใช่ไหมจะว่าใช่นะกูเจอแน่กูเดินไปกูเจอแน่มาอ่ะมันเดินไปแล้วอะไปตามตัวช่วยได้ปะจอยไม่น่าจะเล่นจบอะอันนี้คือเกม Poppy Playtime ภาคที่สาม
คืออะไรคืออะไร
เธอไม่เคยดูคลิปเขาใช่ปะ
ไม่เคย
เออดีแล้วล่ะอันนี้หนีก่อนหนีแล้วก็พยายามหาที่จ่ายไฟแล้วก็เข้าไปซ่อม
ต้องกลัวไหม
<laughs> ไม่กลัวก็ได้เชิญเอาเลยเดี๋ยวลูกทักทายคนดูด้วยสิ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับเม้งในช่องของ JorJoy นะครับ แล้วไงอ่ะ ถ้าไม่เห็นมีอะไรอ่ะ กดอะไรได้บ้างปะ
อันนี้เครื่องเล่นเทปสีแดงไปหาเทปสีแดงมาใส่
เทปสีแดง นี่ไง จึ๊ก
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
ไม่เคย เห็นตัวนี้ที่ไหนไม่รู้อะ
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content.
Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed. Or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done,
พักดื่ม น้ำก่อนไหม ระวังทีวี
worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you. Perhaps they'd smile and
อ่ะอ่ะถอยก็ได้ <laughs> ใครบอกโคตรใกล้ <laughs>
they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now. Welcome home.
เฮ้ยอันนี้คือต้องหนีดิ เอาเอาไอ้เหี้ย เอาเอาไอ้สัตว์ทางออกอยู่ไหนอะ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> วิ่งเร็วไม่ได้ด้วยอะ เอาเอา <laughs> ฉันวิ่งเต็มที่แล้วนะ หนีไม่ทันอะ คือมันต้องหนีไม่ทันใช่ป่ะ ยังไงมันก็หนีไม่ทันถูกป่ะ เธอคนดูเธอจะเวียนหัวฉันไหม นี่ไง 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 เฮ้ย ห้องนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้เข้ามา เฮ้ย เหี้ย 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 ตั้งใจแกล้งกันใช่ปะ <laughs> ใช่ มันไม่เป็นอันตรายหรอกไอ้ตัวเนี้ย เวียนหัวปะ
เวียนหัว
นี่มีวิดีโอเราต้องไปหาเทป
<laughs> ทำอะไร
ไปมุดดูใต้โต๊ะว่ามีเทปหรือเปล่า
<laughs> คนดูเริ่มปวดหัวแล้วมานี่ฉันเล่นเอง
ก็มันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวตอน puzzle จบ แล้วเดี๋ยวฉันให้เธอเล่นต่อ เลยนะแถวๆห้องใส่ถ่าน ห้องใส่อะไร
มาให้กำลังใจไง เวลาผีออกมาฉันจับหน้าเธอค้างไว้อย่างเงี้ย ดูให้เต็มตา
ขอเข้าไปหาน้องหน่อย
แล้วจะเข้าไปทำไง
เข้าไปดูว่าน้องดูอะไรอยู่อยากรู้
เข้าไม่ได้ นี่ไงน้องดูรูปอยู่ จริงๆแล้วน้องแค่เหงาน้องแค่อยากมีเพื่อนแต่ส่วนใหญ่คนจะวิ่งหนีหมดเธอก็ต้องไม่หนีน้อง
ไม่เธอเธอไม่คิดหรอว่าจริงๆแล้วน้องคือคนนี้แล้วก็โดนจับยัดใส่ตุ๊กตา
คิดถึงหน้าเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
คือเธอใช้คำว่าคิดถึงหน้าเก่าแล้วเหมือนไปศัลยกรรมจนจำหน้าเก่าไม่ได้อะ
<laughs> ใช่เนี่ยน้องปากน้องโบมาเห็นว่าฟิลเลอร์ฟิลเลอร์
<laughs>
<laughs> ใส่คอนแทค big eye big eye
เนี่ยคนดูคิดถึงตอนเด็กๆไม่ใช่คิดถึงตอน <laughs> คิดถึงหน้าเก่า
ออกนอกบ้านแล้วเย้
No, no! Let go! They didn't do anything wrong! We're actually here to help.
ตกใจ
<sighs> This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far.
ที่นี่ทำให้เธอ เครียด น่ะ ฉันดีใจนะ
He's the reason we found you at all.
ที่ เราสาม
เห็นไหม เป็นมิตรพวกนี้เป็นมิตร
Looks like the train crash hurt us both. You've been through so much. You deserve an explanation. Come on.
ตามมาสิเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังเอง แม่ง เอ้ ย
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
อ๋อตานอนในบ้านเมื่อกี้นี้ งั้นเดี๋ยวถึงจุด save ต่อไปแล้วเราพักกันก่อนไหม อันนี้มันสองชั่วโมงครึ่งแล้วอะ ถ้าภาคนี้ยาวอีกเพิ่งสี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราเข้ามาต่อไลฟ์หน้า
แบบไม่มีเม้ง
Listen, I'm not your enemy,
ฟังนะ ฉันไม่ใช่ศัตรูของ
but I can't just let you leave.
เธอ แต่ฉันแค่ไม่สามารถ
What's happening down here is bigger than all of us.
ปล่อยเธอออกไปได้ สิ่งที่เกิดขึ้นข้างล่างนี่มัน ยิ่งใหญ่มาก
And I need you.
และฉันต้องการ เธอ
We can get revenge on those monsters who've tortured you,
เพื่อที่เราจะสามารถแก้แค้นไอ้พวกสัตว์ประหลาด
who've tortured us.
ที่มันทรมานพวกเรา
They didn't act alone.
แต่ว่าพวกมันไม่ได้ตัวคน
They're disciples of the original prototype.
เดียว เพราะพวกมันคือตัวต้นแบบ ตัว prototype มันน่าจะเก่งกาจมาก
Do the honors?
โอ้ย เปิดประตูให้เราออกก่อนด้วยอ่ะ หันซ้ายมันมีปุ่มหนีไม่ใช่หรอ กด
โอ
อ๋อ พาเรามาเปิดไฟ
้
ไม่ ไม่ก็เข้าไปอยู่ข้างในลิฟต์ใหม่อ่ะ ขึ้นมาในลิฟต์เพื่อเปิดเฉย
เอาเอาชิบหายละ
ๆอ้าว
ไอ้เหี้ย ออกไม่ได้ เอาจริง
เธอเธอโดดดีๆ มันมีมุมออก
เขาบอกว่าบั๊ก
ใช่เหรอ เธอเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย
ก็ตรงนี้มันเดินได้ไง
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ